นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ยืนยันคำเดิม ไลซิกยืนกรานค่าตัวกวาดิโอลต้อง100 ล้านยูโร นักเตะผลักดันให้ทีมรับข้อเสนอเหลือ ฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวที่น่าเชื่อถือ รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดว่า การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เบไลซิกสำหรับปิดดีลค่าตัวของยอสโก กวาดิโอยังไม่จบ และยังต่อรองราคากันอยู่ โดยทางไลซิกยืนกรานค่าตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโครเอเชียต้อง 100 ล้านยูโรเท่านั้น จึงจะย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้โดยที่พวกเขาไม่สนใจเรื่องออปชั่นในการจ่ายเพิ่มภายหลัง ส่วนตัวของกวาดิโอนั้น เจ้าตัวพยายามผลักดันอย่างหนักให้ดีลนี้เกิดขึ้น เพื่อที่เขาจะได้ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้า และหลังจากที่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเรือใบสีฟ้าไปเรียบร้อยเมื่อเดือนที่แล้ว เรียกว่างานนี้ก็ยังไม่จบลงง่ายๆนะครับ 100 ล้านยูโรสำหรับเรือใบสีฟ้าว่าไงล่ะครับ กลับทีมเก่า บินเบาทีมเก่า พร้อมคว้าลาปอกกลับไปเล่นที่สเปนอีกครั้งแอตเลติกบินเบาทีมเก่าของอาเมริกลาปอก มุ่งมั่นที่จะคว้าตัวลาปอกกลับไปร่วมทีมอีกครั้ง โดยยกเป็นเป้าหมายสำคัญ เป้าหมายหลักในการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ และพร้อมทุ่มสุดกำลังเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวมาเล่นในลาลิกาสเปนอีกครั้ง ตามรายงานของเลริโวสื่อดังประเทศสเปน ที่เหลือก็คงขึ้นอยู่กับนักเตะแล้วครับว่าจะเลือกไปที่ไหน เรือสนคว้าโอโมเสียบแทนตำแหน่งปีกหากต้องปล่อยมาเรสไปจากทีม มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจในตัวดานี่โอโมปีกตัวเก่งของอาเบไลซิก และอาจเดินหน้าคว้าตัวมาเสริมทัพ หากต้องปล่อยริยาชมาเรสให้กับอัลอาลีตามรายงานของฟุตบอลอินไซด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเรือ หากเราต้องเสียมาเรสไปจริงๆ ใจยังเป็นเรือใบ กล้องจับภาพเบนจามินเมนดี้สวมชุดเหย้าสีฟ้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเตะฟุตบอลกับแฟนๆที่สนามท้องถิ่นในย่านเชสเซียเมืองแมนเชสเตอร์ ตามรายงานของเดอะซัน เมนดี้หัวเราะอย่างสนุกสนานกับการเล่นของตัวเอง และมีความสุขที่ได้จับมือทุกๆคนในตอนจบเกม และยังเซ็นลายเซ็นให้กับเหล่าแฟนๆอีกด้วย ตามรายงานของสื่อหลังเจ้าตัวชนะคดีพ้นโทษออกมาเป็นที่เรียบร้อย และยืนยันว่าเขาต้องการกลับมาเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพอีกครั้ง และข่าวล่าสุดเบนจามิน เมนดี้ได้ทีมตอบรับแล้ว โดยที่จะย้ายไปเล่นให้กับลอริยองทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสด้วยสัญญา 2 ปี หลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ยังไงเราเหล่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้า ก็ขอให้นายโชคดีกับเส้นทางใหม่ในอาชีพนักเตะนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน